สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่อุ๊จะมาสอนวิธีการวาดเรือใบค่ะ แบบที่เห็นกันเลยนะคะ มาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็มีแป้งแพนเค้กผสมสีดำนะคะ โดยใช้ขวด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ หัวบีบก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็แป้งแพนเค้กผสมสีเหลืองสดใสนะคะ ผสมสีออกชมพูบีทรูทนะคะ อันนี้ก็จะใส่ขวดไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร ก็ได้นะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะ เพราะว่าเป็นเรือใบต้องมีสีฟ้าด้วย แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีเขียวสดใสนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแป้งแพนเค้กใส่ขวดใหญ่แบบไม่ผสมสีนะคะ แต่แป้งเรามีผสมนมผสมไข่นะคะ เสร็จแล้วก็รับประทานได้นะคะ โอเค ต่อมาค่ะ เรามาดูเตาที่ใช้วาดกันนะคะ พี่อุ๊ใช้เตายี่ห้อ Fire King นะคะ ก็เสียบปลั๊กนะคะ ไฟเข้าแต่ยังไม่ต้องเปิดสวิตช์นะคะ ตอนที่น้องๆวาดเห็นไหมคะ สวิตช์อยู่ที่ศูนย์นะคะ เพื่อที่ตอนวาดจะได้ไม่ร้อนมือนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้สบายใจได้เวลาน้องวาดนะคะ มาเริ่มกันค่ะ อันดับแรกใช้แป้งแพนเค้กผสมสีดำนะคะ วาดครึ่งวงกลมลงไปเลยค่ะ เป็นท้องเรือของเรานั่นเองนะคะ อ่า นะคะ เรือของเรานะคะ ก็จะมีลวดลายเป็นวงกลมด้วย เหมือนเป็นช่องให้มองเห็นด้านนอกได้ สมมุติว่าถ้าเกิดเราอยู่ในเรือลำใหญ่ๆ ก็จะมีช่องหน้าต่างด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะมีเสากระโดงเรือนะคะ ถ้าน้องๆเคยเห็นในสารคดีนะคะ เรือใบเนี่ย ข้างใต้เนี่ย ถ้าเป็นเรือลำใหญ่ๆแบบเรือยอชต์นะคะ เขาก็จะมีห้องเคบินนะคะ ที่แบบสามารถอยู่ในลำเรือได้นะคะ แล้วก็วาดใบเรือนั่นเองนะคะ วาดออกมามันจะคล้ายๆลักษณะอ่า จะบอกว่าเป็นลักษณะยังไงดีอะ อา เป็นสามเหลี่ยมแล้วกันเนาะ อา ก็จะมีสองข้างนะคะ รวมกันแล้วก็จะเป็นครึ่งวงกลมนั่นเองนะคะ คราวนี้มาเริ่มลงสีกันค่ะ พี่อุ๊ใช้สีเขียวนะคะ ลงเสากระโดงเรือแล้วก็หน้าต่างตรงท้องเรือนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะสีฟ้าค่ะ พี่อุ๊ใช้ลงลำตัวเรือทั้งหมดนะคะ น้องๆสามารถเลือกสีได้ตามอิสระตามใจชอบเลยนะคะ สีเนี่ยพี่อุ๊อยากให้ใช้ตามจินตนาการของเราเลยนะคะ แล้วก็การฝึกวาด การฝึกบีบขวดแป้งแพนเค้กเนี่ย มันก็จะทำให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ หรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตามนะคะ ก็จะได้ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือนะคะ แล้วก็ได้ความสนุกสนานจากการวาดรูปนะคะ ได้จินตนาการ ได้ อี คิว นะคะ แล้วก็ได้ทักษะการแบบกลิ่นรสนะคะ แล้วก็เพราะเวลาที่แป้งแพนเค้กเนี่ยกำลังสุกเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลย พอน้องทำเสร็จเนี่ยก็จะมีความภูมิใจในชิ้นงานด้วยนะคะ นี่พี่อุ๊ลงสีเสร็จแล้วขอตัดขอบอีกครั้งหนึ่งด้วยสีฟ้าสดใสนะคะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปปรับไฟของเตาแพนเค้กกันค่ะ วาดเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก็ปรับสวิตช์ค่ะมาที่ไลท์นะคะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเห็นแล้วไฟสีเขียวขึ้น ปรับไว้แค่นี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเพิ่มแล้ว แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แล้วก็รอให้แป้งแพนเค้กรอบแรกสุกนะคะ เวลาก็ประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีสำหรับชิ้นงานขนาดนี้นะคะ พอสุกแล้วมีฟองอากาศขึ้นเต็มไปหมดแบบนี้แล้วก็ระบายแป้งแพนเค้กที่ไม่ได้ผสมสีนะคะ ที่เราใส่ขวดไซส์ใหญ่สุดไว้เนี่ยลงไปทับอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคให้แป้งเนี่ยหนาขึ้น และก็กลับด้านได้ง่ายนะคะ ก็จะเพิ่มความอร่อยให้กับเราด้วยนะคะ สีผสมอาหารที่เราใช้แนะนำให้ใช้เป็นแบบฟู้ดเกรดนะคะ มีในช่องของพี่อูด้วยในร้านค้านะคะ อา พอแป้งสุกเสร็จแล้วก็ใช้พายยางซิลิโคนค่อยๆเซาะแล้วก็กลับด้านค่ะ เสร็จแล้วสวยงามน่ารักนะคะ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยพี่อุ๊แปะลิงก์ไว้ให้ตรงหน้าคลิปแล้วนะคะ ฝากอุดหนุนพี่อุ๊ด้วยค่ะ ขอให้สนุกกับการวาดรูปค่ะ สวัสดีค่ะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ